สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมชาวดาวอังคารทุกท่านทุกคนวันนี้เรามาอยู่ในเกม GTA V ในโหมดออนไลน์กันอีกเช่นเดิมเช่นเคยแล้วนะผม ซึ่งแน่นอนว่าก็เปิดมาเราก็อยู่ในหลาย EP ที่เป็นโหมดออนไลน์อีกเช่นเดิมนะครับผม เดี๋ยวเราจะมีในโหมดออฟไลน์กันมาในอีกไม่ช้าแล้วก็ไม่เร็วนะครับผม โอเคฮะ รถที่ผมจะมารีวิวในวันนี้ก็คือไม่ใช่คันนี้นะผม ก็คือรถคันนี้ เอาให้จอดดิกดไม่ได้ โอเคฮะ โอ้ยกดผิด เอาถูกแล้ว มันอยู่ในร้านนี้ผมชื่อว่า Zeno นะครับผม เป็นรถที่ชื่อที่แบบเหมือนอะไรนะ Ferrari Enzo แต่นี่ Zeno เกี่ยวอะไรกันครับเนี่ย งงแป๊บ โอเคฮะ เราจัดสีเขียวแล้วก็กดมาเลยฮะ ใส่มาเลยฮะ 2,820,000 บาทกันเลยทีเชียวนะผม จัดมาฮะ โอเค เดี๋ยวรอรถมาส่งที่กลาดเราก่อนนะครับผม โอเคฮะ ตอนนี้ครับ รถเราก็ได้มากันที่เรียบร้อยแล้ว สีสันสดใสสวยงามกันเลยทีเชียวนะครับผมช็อตนี้ โอเคฮะ เดี๋ยวเราจะไปหาที่จอดรีวิว อุ้ยอุ้ยมีความแรงนะ โอ้ยลิขสิทธิ์เข้า โอเค มีท้ายปัดเล็กๆ นิดๆหน่อยๆนะ ตอนออกตัว ฟรียาวอ่ะ แต่รู้สึกมีความหนืด มีความอืด มีความทุกสิ่งทุกอย่างนะ ตรงนี้เลยละกันมาฮะ จอดให้ตรงช่อง เราต้องขับรถให้มีระเบียบ โอเคฮะ โอ้โห เปิดประตูคือแบบ เหมือนเฟอร์รารี่เอนโซมากอะ่ะ ผมชื่อกับซีโน่กับเอนโซเลย โอเคฮะ เราก็จะมารีวิวรถคันนี้กันเลยเดี๋ยวเชียวนะครับผมช็อตนี้เดี๋ยวจะมาเริ่มจากด้านหน้ากันเลยนะผม ด้านหน้าก็มีไฟเป็นแบบนี้ครับ ผมจำไม่ได้ว่าในชีวิตจริงมันจะมีคันนี้อยู่นะ ผมที่เป็นไฟหน้าแบบนี้ ผมจำไม่ได้ว่าคันนั้นมัน 2,000 แรงม้าหรือเท่าไหร่นี่แหละ ผมจำไม่ได้อะ ที่เคลมไว้ว่า0ถึง100ใช้เวลาต่ำกว่า1วิหรือเท่าไหร่นี่แหละ ข้อมูลผิดพลาดก็ขอโทษขอโพยกันด้วยนะผมก็จำมันพวกผมก็ไม่ได้หาข้อมูลไว้เหมือนกันนะ คือเลี้ยวจัดอะเนี่ยไฟหน้าก็เป็นแบบนี้ฮะ เป็นปั๊บปั๊บสวยฮะ แล้วก็มีไฟฮะตรงนี้ฮะ ไฟเลี้ยวตรงนี้ก็น่าจะเป็นไฟเหมือนเดิมฮะ มีสองข้างนะฮะ ซึ่งเป็นเป็นแบบเป็นเหลี่ยมมาอย่างเงี้ย โอ้โห สวยจัดเลยฮะ ด้านหน้าก็ไม่แน่ใจว่าตรงนี้มีช่องดักอากาศหรือเปล่า ตรงนี้ก็มีช่องดักอากาศตรงนี้นะผม ด้านหน้าก็เป็นคาร์บอนไฟเบอร์ทั้งหมดเลยนะครับผม โอเคฮะเรามาดูตรงล้อนะครับ พร้อมกับเบรกสีแดงนะผม พร้อมกับล้อเป็นคาร์บอนไฟเบอร์ด้วยอะครับ ใส่ใจทุกรายละเอียดมากฮะ อันนี้คือยางนะ เราจะมาดูยันยางโหดไหมล่ะ ช่องเราอะรีวิวยันยางรถอะ ไม่รู้ว่ายางนี้เป็นขอบอะไรนะ เขาไม่ได้เขียนบอกไว้นะ โอเคฮะ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นช่องที่เข้าจากด้านหน้านะ ผมว่านะ ได้เข้าดักด้านหน้าแล้วก็ออกตรงนี้นะ กระจกรถซึ่งเป็นคาร์บอนไฟเบอร์หรือเปล่า ไม่ได้เป็นคาร์บอนนะ กระจกเป็นสี เป็นสีดำธรรมดานะ แล้วก็มีช่องดักอากาศตรงนี้นะ ถ้าเห็นหนึ่งก็นึกถึง Pagani พวก Pagani Huayra BC อะไรแบบเนี้ย ผมว่าสวยมากอะช่องแบบเนี้ย คือรูปทรงเหมือนกันมากอะโอเคฮะ อันนี้คือด้านหลังนะแต่เอ๊ะไม่ใช่ล้อด้านหลัง เรามาดูล้อด้านหลังเอ๊ะเราอะไรกันครับเนี่ย งงแป๊บ โอ้โหย โอเคฮะ แล้วก็มีด้านหลังฮะ ตรงนี้ก็มีช่องอากาศ ไหลฮะ ตรงนี้ไม่ได้เป็นคาร์บอน ตรงนี้เป็นคาร์บอนครับ ผมจำไม่ได้ว่าเขาเรียกว่าอะไร diffuser อะไรสักอย่างหนึ่งอะผมจำไม่ได้ ตรงนี้เป็นคาร์บอนไฟเบอร์นะครับผม ตรงนี้เป็นสีดำธรรมดา ตรงนี้มีช่องนะ แล้วก็เป็นไฟ ไฟเป็นแบบนี้ครับ ฟับฟับ ปั๊บปั๊บแล้วก็มีช่องดักลมตรงนี้นะ ไม่ใช่ช่องดักลม ช่องแบบ ปล่อยโล่งๆอะไรแบบเนี้ย ถ้าปล่อยโล่งมันจะไม่มี มันจะดูแปลกๆไง มันต้องทำอย่างนี้อะไรดีสุดแหละ โอเค ท่อน่าจะอยู่ตรงด้านล่างหรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ อันนี้น่าจะเป็นท่อเป็นลายสามเหลี่ยมเลยนะ โคตรเฟี้ยว เฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้ว โอเคฮะ เดี๋ยวเราจะมาเปิด ห้องเครื่องทั้งหมดว่ารถมีอะไรให้เล่นบ้าง นี่แค่เปิดก็ดูแล้ว ก็รู้เลยว่าสวยขนาดไหนครับ ท่านผู้ชม เครื่องนะผมไม่รู้ว่าเครื่องเป็น V อะไรนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ แล้วก็อันนี้เป็นโช้คสีเหลืองนะผม แล้วก็ตรงนี้มีอะไรก็ไม่รู้อะทุกคน ตรงนี้เป็นเครื่องอันนี้น่าจะเป็นแบบเป็นเพลาเป็นอะไรต่างๆนานาหรือเปล่า แต่สังเกตนะเป็นคาร์บอนไฟเบอร์ทั้งหมดเลยอะครับ ตรงเนี้ย โอ้โห เป็นคาร์บอนหมดเลยอะคือใส่ใจรายละเอียดมากนะ mod เนี้ย ไม่ใช่ mod นี่ รถคันนี้อะ หลังคาคาดด้วยดำนะ แล้วก็กระจกฝาครอบเครื่องเป็นกระจก อะไรอะพูดวนไปวนมา ซึ่งด้านหน้านะ เปิดเหมือน Ferrari Enzo เลยอะ คือแบบเหมือนกันเฟอร์รี่อะ F50 F40 เลยเดี๋ยวทุกคนเหมือนกันเป๊ะ แล้วก็มีด้านหน้าก็เป็นคาร์บอนไฟเบอร์ โอ้โห เห็นแล้วโคตรเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้ว กระจกก็เหมือนแบบพวก Koenigsegg อะไรแบบนี้ครับ เป็นโค้งๆแบบเหมือนเครื่องบินรบอะไรแบบนี้ นี่มีช่องเก็บของนะผม รายละเอียดคือว่าสุดยอดมาก ส่วนภายในนะ ภายในก็อันนี้คือด้านภายในตรงนี้ก็เหมือนแมคคาเรนในชีวิตจริงนะผม โอเคฮะ เป็นลายสามเหลี่ยมนะ แล้วก็เป็นที่วัดรอบแต่ที่ครอบเรือนไมล์ตรงนี้ครับเป็นคาร์บอนไฟเบอร์ แล้วก็ช่องแอร์ตรงนี้ครับเป็นคาร์บอนไฟเบอร์นะแล้วก็มี หนังตรงนี้เป็นสีขาวนะผม แล้วก็ตัดด้วย ได้แบบเย็บเป็นสีเขียวนะครับผม ส่วนเบาะเหรอ เบาะน่าจะเป็นแบบ ไม่แน่ใจว่าเป็น bucket seat หรือเปล่า สังเกตด้านหลังเบาะฮะเป็นคาร์บอนไฟเบอร์เต็มลำฮะ โอเคฮะ เดี๋ยวเราเข้ามาดูด้านในกัน ด้านในก็ตรงกลางนะผม ข้างบนวิทยุก็จะเป็น ที่บอกรอบต่างๆนานาผมก็ไม่รู้ว่าบอกอะไรบ้างนะผม ส่วนด้านหลังก็มีกระจกด้านหลังนะพร้อมกับเป็นไฟเบอร์ เอ้ยคาร์บอนไฟเบอร์เงานะผม แล้วก็มีอะไรอีกนะ น่าจะหมดแล้วหรือเปล่าฮะ แต่กระจกดูยาวมากเลยเนาะ กระจกดูยาวมากเลยทุกคน ผมว่านะรูปร่างแบบมองไปถ้าผมเปิดในโหมดแบบนี้ ผมว่ารู้สึกว่ามองยากไปหรือเปล่า เพราะว่าดูดิครับ ไอ้ตรงช่องตรงเนี้ยมันจะปิดผมน่ะ ไอ้ตรงไหนนะเนี่ยนี่ครับเนี่ย ไอ้ตรงเนี้ยมันจะปิด พอตรงนี้มันลงปั๊บใช่ไหมล่ะครับ มันก็จะมาปิดทำให้เรามองได้ยากมากๆเลยอะ โอเคฮะ เราจะมาลองดู top speed ของมันนะว่าสไตล์การขับรถของมันจะเป็นยังไงบ้าง โอเคฮะ ทุกอย่างปิดฮะ ถอยฮะ รู้สึกมีความหนืดนะ ตอนออกตัวฮะ เหมือนรถหนักๆไงก็ไม่รู้ฮะ แต่ข้อเสียของมันคือ มุมมองการมอง มุมมองมันมองยากมากอะ เอาตรงๆปะ แต่ก็ไม่ได้ถือว่า ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะ รู้สึกว่ามีความหนืดมากฮะ รถมีความลื่นเล็กน้อยฮะ มีความแบบ สไลด์อะครับ มันไม่ค่อยเกาะถนนเท่าไหร่อะ เบรกฮะ เอ้า ไฟเบรกมีตรงนี้ด้วย ผมก็เพิ่งสังเกตแต่ที่อยู่ตรงกลางอะทุกคนเป็นขีดอะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เพิ่งสังเกตฮะ เพราะว่าไอ้ตรงนี้มันบังไงเราก็เลยมองไม่เห็น โอเค รู้สึกว่ารถใหญ่ฮะ มาฮะ ซัดตรงๆฮะ รู้สึกว่าช้ามากอะทุกคน ไม่คุ้มค่ากับเงินที่เราเสียเลย 2.8 ล้านเลยอะ มัน รอบต้นเชิงอืดมากฮะ ไปฮะ ซัดยาวฮะ ซัดยาวฮะ ซัดยาวยาวฮะ ช็อตนี้เดี๋ยวเราจะไปลงมอเตอร์ เอ้ย เบรก โอ้โห ด้านหน้าฮะ เกิดความเสียหายเล็กน้อยฮะ แต่ก็ไม่ได้มีผลอะไรต่อ รถเราฮะ เลี้ยวด้านหน้ากันเลยเดี๋ยวเชียว โอเค แล้วพอผมเลี้ยวปั๊บ หลังปัดตลอดเลยอะ โอเคฮะ ซัดยาวๆฮะ ยาวใหญ่นะฮะ ตอนนี้ความเร็วอยู่ที่เท่าไหร่ไม่รู้ฮะ พวงมาลัยบัง ที่บอกเรือนไมล์อีกเช่นเดิมนะ ผมคาดเดาว่าน่าจะไม่น่าเกิน100กว่าผมว่านะ เพราะว่าตรงนั้นคือที่เราเห็นนะตอนนี้คือ160ด้านบนน่าจะเป็น140หรือเปล่า ผมว่าน่าอยู่ประมาณ100 110 120ประมาณนี้แหละ ผมว่างั้นนะ ผมว่าใช่ฮะ โอเคฮะ เดี๋ยวเราจะไปแต่งกันเลยเดี๋ยวเชียวนะผม อู่อยู่ด้านหน้านี่เองฮะ ลงตรงนี้ ลง รถดีมาก ไม่ฮะ เราอย่าโทษรถฮะ เราต้องโทษคนนะ โอเค นิ่มนวลอลังการงานสร้าง แต่ผมรู้สึกว่าฐานรถ ฐานตัวรถนี่กว้างมากอะทุกคนสังเกตดูดิ คือกว้างมากอะหรือว่าผมคิดไปเองหรือเปล่า แต่มันดูแบบกว้างมากเลยนะ ถ้าเราเทียบกับรถ NPC อะก็เท่ากันนะ ไม่เท่ากันนี่ คันนี้ใหญ่กว่าหรือเปล่า ถอยนะถอย เอ๊ะ ผมแค่ อุ๊ย ใหญ่ใหญ่มาก ใหญ่กว่านี้ ใหญ่ใหญ่ใหญ่ อะไรของเราเนี่ย ติดองติดอ่างเนี่ยฮึ โอ้โหย จบแล้วเนี่ย โอเค ช่างมันนะทุกคน โอ้โห ดิฟจัด ดิฟจัด เปิดหน่อยฮะ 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 โอเคฮะ จัดมา โอเค
Here for the magic touch?
โอเคฮะ จ่ายค่าซ่อมไปก่อนเลยนะครับผม armor ฮะ 50,000 ฮะ 100% ฮะ จัดเต็มกันเลยเดียวเชียว อันนี้เบรกนะฮะ จัดมาฮะ เลเวลสูงสุด ต่อไปเป็นอันนี้คือ สปอย เอ้ยไม่ใช่ อันนี้ด้านหน้านะ ผมก็ไม่แน่ใจเขาเรียกว่าอะไรฮะ แรกเป็นเงี้ย เพิ่มมาชิ้นนี้ อันนี้เพิ่มมามีลายคาดนะ แล้วก็ตรงนี้มีเพิ่มมาตรงนี้นะผม ซึ่งแน่นอนว่าระดับเราอะ อุ๊ย อันนี้สวยมาก อันนี้สวยมาก สวยสวยอะ ผมลองดู ตรงนี้เริ่มมีครีบตรงนี้ขึ้นมาแล้ว อันนี้สุดท้ายจัดมาฮะ เป็นคาร์บอนไฟเบอร์ทั้งหมดนะครับผม นี่เป็นด้านหลัง โอเคฮะ ก็คือ ตรงนี้เปลี่ยนนะ ไม่แน่ใจว่าท่อ อ๋อ ท่อไม่เปลี่ยนนะ ตรงนี้ดูแบบเรียบๆไป ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ อุ๊ย อันนี้พอได้อยู่ โอเคฮะ จัดมา เอ้ย กดผิดโทษที โอเค คาร์บอน GT อันนี้ Engine นะ จัดมาครบ จัดมาเลยครับ เลเวล 4 ฮะ สังเกตว่าตรงนี้ฮะ เต็มแล้วนะผม แต่ก็แต่งๆไปเถอะ ตรงนี้ไม่แต่งนะ ตรงนี้คือ อ๋อ ตรงนี้คือท่อเกือบข้ามไปแล้ว อันนี้เป็นไทเทเนียมนะ โอ้โห ท่อ เอามือยัดเข้าไปได้เลยนะเนี่ย ใหญ่มาก อันนี้เป็นไทเทนะ อันนี้เป็นสีขาวแน่นอนนะ จัดไทเทนะ เป็นท่อแบบ เป็นสี่เหลี่ยมแบบแหลมๆสักนิดนึงฮะ ทิ่มๆออกมาเหมือน Aventador อะไรแบบนี้ Aventador SB อะครับ อันนี้เป็นฝากระโปรงด้านหน้านะผม เป็นคาร์บอนไฟเบอร์ แล้วก็มีตรงนี้ อันนี้คาร์บอนไฟเบอร์ฮะ แน่นอนนะ จัดคาร์บอนนะ มันก็จะรวมทั้งหมดตรงนี้เลยฮะ สวยมากฮะ โอ้โห full carbon อีกแล้วคันนี้ นี่เสียงแตรนะ เราก็จัดมาเลเวลเดิมฮะ แล้วก็มาเป็น อันนี้นะ อันนี้คือลายรถนะผม มีลายทั้งหมด 11 ลายให้เราเลือกนะ ซึ่งแน่นอนว่า ลายนี้ก็สวยอยู่นะ ผมว่า ในใจนะ ผมเอาสีนี้ละกัน แล้วก็มาเป็น อันนี้คือ อันนี้เรา อันนี้แต่งมาแล้ว อุ๊ย อันนี้สามารถเอากระจกออกได้ด้วย อันนี้น่าจะเป็นกระจกแบบพวก เรียกว่า Speedtail ของแมคลาเรนนะครับผม เป็นแบบ อันนี้คือเอากระจกออกอะ แล้วก็มาเป็นอย่างนี้ แล้วก็เป็นคาร์บอนนะ ผมว่าจัดอันนี้ก็ Speedtail ก็เป็นอย่างนี้แล้วครับผม แต่มันจะมีกระจกออกมานิดนึงนะ แล้วก็สามารถมองได้ในรถ มันก็จะมีจอบอกนะครับผม ช่วยในเรื่องแบบรถ aero เขาเรียกว่าอะไร aerodynamic หรืออะไรสักอย่างหนึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ผมพูดไม่ถูกอะ โอเคฮะ อันนี้คือสีนะ ผมว่าสีเขียวสวยสุดแล้ว สีนี้เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนสีที่2กัน เฮ้ย ผมว่าไม่ใช่แล้ว เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะฮะ ตรงนี้คือเป็นลายตรงนี้นะ ผมอยากได้สีแดง ผมอยากได้สีแดงอะ สีแดง สีแดง โอเคฮะ จัดมา เฮ้ยผมจัดนี้ดีกว่า 2,600 ดอลลาร์อันนี้คือภายในนะ ภายในแน่นอนว่าสไตล์เราก็ต้องเป็นสีฟ้าอยู่แล้วอะ สีฟ้ามาหาหน่อยสิโอเคจัดมาฮะนี่ฮะสีฟ้า แจ่มเลยช็อตนี้อันนี้คือสีโครมเราไม่แต่งนะฮะ ถามจริงเหอะอันนี้ คือแต่งได้แค่นี้จริงเหรอคือตรงนี้ไม่สามารถเปลี่ยนได้เหรอหรือยังไงอ่ะ เฮ้ยฮะช่างมันเถอะทุกคน โอเคแต่งหมดแล้ว ต่อไปเป็นด้านบนนะ ด้านบนเป็นคาร์บอนไฟเบอร์นี่สวยมาก แน่นอนระดับเราฮะคาร์บอนไฟเบอร์เลยฮะ โอเค เราไม่ขายฮะอันนี้คือ เขาเรียกว่าอะไรอะที่มันอยู่ตรงด้านข้างอะครับ อุ้ยมีอันนี้ขึ้นมามันดูแปลกๆนะโอ้โหอันนี้ใหญ่มากอันนี้ใหญ่มาก โอ้โห ใหญ่ไม่พอมี2อันมาด้วยโอ้โหอันนี้เข้าไปใหญ่ แน่นอนฮะเราชอบอะไรเวอร์วังอลังการอยู่แล้วจัดมา อันนี้คือสปอยเลอร์ด้านหลังฮะผมอยากได้แบบใหญ่ยักษ์อลังการงานสร้างอะไรอย่างเงี้ยมีเปล่า โอ้นี่ไม่สวยนี่มันต้องอย่างนี้ นี่แหละสิ่งที่ผมต้องการ มันต้องอย่างนี้ครับ อุ้ยหลอดเตี้ยโอ้โห โอ้โหโหลดมาอย่างได้เห็นได้ชัดนะ เห็นได้ชัดมาก นี่แหละฮะสิ่งที่ผมต้องการฮะจัดมาเลยฮะเลเวลสูงสุด โอเคอันนี้คือเทอร์โบฮะจัดมาฮะเทอร์โบฮะ เอาแบบสุดขีดกันเลยโดยเชียวอันนี้คือล้อนะ ผมว่าล้อเราไม่น่าแต่งดีกว่าทุกคนผมก็ไม่รู้ว่ามีผลอะไรหรือเปล่านะ แต่คือผมไม่อยากแต่งอะประเด็นอะ ผมไม่แต่งดีกว่าทุกคน เราใส่แค่ยางกันกระสุนก็พอแล้วเพราะว่าล้อมันสวยอยู่แล้วไง ล้อมันมีลายด้วยอะมันสวยมากอะ จัดว่ายางกันกระสุน แล้วก็มาเป็นอันนี้คือสีเขียวโอเคฮะจัดมา อันนี้คือกระจกฮะ เราไม่ใส่ดำดีกว่าฮะแค่นี้เราจะมองไม่เห็นแหละโอเคฮะก็ประมาณนี้นะผมโอเคฮะจัดมา สวยอลังการงานสร้างเลยอะครับทุกคน โอ้โห drift มาก drift มาก โอ้โหสายมากฮะ สายมากผมบอกเลย โอ้โห drift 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 กับวิบวิบวิบเหมือนกันวะ drift drift กับวิบวับวิบวับเอ้ยใจเย็นนะเราต้องมีสมาธิตลอดเวลาฮะ เนื่องจากรถมันมีแรงมหาศาลนะ ใจเย็นนะพ่อหนุ่มฮะเราจะขึ้นมอเตอร์เวย์กันนะ โอ้ drift โอ้โห drift มาก drift มาก โอเคฮะมุมมองคนที่หนึ่งหรือ first person หรือเขาเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้นะฮะ โอเคฮะจัดมาชุดใหญ่ไฟกระพริบ สังเกตว่า ที่วัดรอบอ๋อใช้ไม่ได้ฮะที่วัดรอบที่อยู่ด้านบนวิทยุอะครับ ไม่สามารถใช้ได้นะเนี่ยทำมาหลอกๆเฉยๆฮะ ผมว่าลงขึ้นนี้ดีกว่า โอ้ยเฉียวเล็กน้อยฮะ ซัดเลยฮะซัดเลยฮะความเร็วขึ้นเร็วมากฮะหลังจากแต่งแล้วฮะ มีการโดดเล็กน้อยฮะโช้คไม่ดีฮะโหลดต่ำมา เลี้ยวฮะค่อยๆเลี้ยวฮะขับเร็วไม่ได้สังเกตว่าหน้าสั้นๆนะ พอหน้าสั้นแล้วมันดูแปลกๆอ่ะ ผมว่าความเร็วน่าจะทะลุ120อ่ะ104แล้วตอนนี้เอ้ยเรียบร้อยฮะ ชนทีหลังนี่ปัดทันทีอ่ะ โอ้ยใจเย็น โอ้โห เร็วหน่อยฮะเร็วหน่อยฮะซัดมาโอ้โหปัดโอ้โหโหโหอะไรครับเนี่ยเดี๋ยว แรงไปไม่แรงหรอกท้ายมันปัดเกินผมว่านะ ใส่ฮะซัดมาเลยฮะเต็มที่ล่อเต็มแข้ง โอ้โหโอ้โหโยยโยย ใส่มาฮะช็อตนี้ ลากยาวใหญ่เลยฮะ มานิ่งฮะตอนนี้ฮะพอเข้าความเร็วสูงๆฮะรถเริ่มนิ่งแล้วฮะ ผมว่าความเร็วน่าจะอยู่ประมาณ120 103ประมาณนี้แหละ120 130ประมาณนี้แหละจะถึง140แล้ว โอ้โหรถนะมัวแต่ดู เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ดูความเร็วอ่ะลืมดูอันนี้เลย จะพูดอะไรก็ไม่พูดผมคิดไม่ทันอะไรอย่างเงี้ย พูดถึงความเร็วก็ถือว่าไม่ธรรมดานะ ไม่ธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยอุ้ยเรียบร้อย สวยมากทุกคน สังเกตไฟหน้าไฟหน้านี่สวยมากอ่ะ โอ้โหแหลมแหลมปิดอ่ะใครมาชนหักเลยหรือเปล่าเนี่ย เสยได้เสยหน่อยฮะเสยหน่อยฮะ เอ้ยเรียบร้อย ไปฮะ แต่การออกตัวถือว่าใช้เวลานานอยู่ฮะ เพราะว่ามันมีการฟรีทิ้งฮะ ปั๊บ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  โอ้โหเลี้ยวทีท้ายหมุนน่ะ โอ้สุดเกิน โอ้โหโยยโยยโอ้ย โอเค เหนือด้านหน้าฮะว่ายังไงฮะหยับเต็มแค่เหยียบเต็มแค่คือโอ้โหเหยียบเต็มแข้ง อะไรครับเนี่ยไม่รู้เหมือนกันว่าพูดอะไรไปแล้วช็อตเมื่อกี้ลิ้นพันกันหมดม้วนตัวกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วช็อตนี้ โอเคฮะเลี้ยวฮะ เลี้ยวฮะสวยฮะ โอเคครับก็ช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ เจอกันคลิปต่อไปนะผม Let's go baby.